สวัสดีพี่น้อง กลับมาพ้อกันกับช่องครัวแม่หงษ์อีกคือเก่าเด้อพี่น้อง มื่อนี้แม่หงษ์จะพาพี่น้องมาทอดปลาส้มกินเองง่ายๆกันเลยจ้า ทอดสูตรของแม่หงษ์นี่ปลาส้มบ่เละบ่ติดกระทะเนาะพี่น้อง สูตรนี้บ่ยุ่งยากจะเฮ็ดง่ายๆเฮาจะกินกับพริกทอด ใบมะกรูดทอดเนาะพี่น้องเว้าแล้วก็ตามแม่หงษ์ไปเบิ่งกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็จะนำน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนจัดเลยเด้อพี่น้องเฮาก็สิรอให้น้ำมันร้อนจัดๆเลยเนาะพอน้ำมันของเฮาเดือดร้อนจัดดีแล้วเฮาก็จะนำปลาส้มลงทอดเลยพี่น้อง น้ำมันแม่หงก็จะใส่ปริมาณประมาณครึ่งตัวปลาเนาะเพราะว่าการทอดปลาส้มน้ำมันมันจะใส่ต่อบ่ได้เฮาก็สิได้ถิ่มเนาะพี่น้องก็สิทอดไปด้านใดด้านหนึ่งให้สุกเหลืองไปเลยเนาะพี่น้องบ่ต้องไปกลับบ่ต้องไปคนมันเด้อพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆเด้อจ้าหลังจากที่เฮานำปลาลงทอดเฮาก็จะหรี่ไฟลงเฮาจะทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาทอดไฟแรงปลาส้มมันจะไหม้ก่อนสุก ข้างในเนื้อปลามันจะบ่สุกเด้อพี่น้องเฮาก็จะต้องหรี่ไฟลงทอดโดนๆทอดไปเรื่อยๆจนกว่าปลาของเฮานี่จะสุกไปถึงข้างในเนาะพี่น้อง แม่หงก็จะใช้วิธีตะแคงหม้อแบบนี้เนาะเพื่อให้น้ำมันมันมาทอดถึงส่วนหัวส่วนหางเนาะเฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าแม่หงจะบ่ใช้วิธีคนเด้อจ้า แม่หงก็สิทอดไปให้มันสุกด้านหนึ่งก่อนเนาะหลังจากที่เราทอดไปสักพักหนึ่งแล้ว ปลาของเฮาก็สุกไปด้านหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็จะใช้ตะหลิวมากลับแบบนี้เฮาก็จะค่อยๆกลับแบบนี้เนาะพี่น้องโดยที่บ่ต้องคน ปลาของเฮาจะบ่ติดหม้อเลยจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะทอดอีกด้านหนึ่งให้สุกเหลืองแบบนี้คือกันเด้อจ้าเฮาก็จะใช้วิธีตะแคงน้ำมันตะแคงหม้อให้มันไปท่วมทั้งหางทั้งหัวคือกันเนาะเฮาก็จะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าอีกด้านหนึ่งจะสุกเหลืองคือกันเนาะพี่น้อง ปลาส้มของเฮาก็เริ่มสุกเหลืองทั้งสองด้านแล้วจ้าเสร็จแล้วเฮาก็จะค่อยๆใส่ตะหลิวตักขึ้นมาเนาะพี่น้องเฮาก็จะไปวางใส่จานที่มีกระดาษซับมันเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันดี เสร็จแล้วเฮาก็จะโรยด้วยพริกทอด ใบมะกรูดทอดหรือจะซอยหอมแดงกระเทียมใส่นำก็ดีเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องวิธีทอดปลาส้มกินเองง่ายๆทอดแบบแม่หงนี่บ่ยุ่งยากเด้อพี่น้องปลาส้มของเฮาทอดออกมาแล้วเนื้อบ่เละบ่ติดกระทะบ่ไหม้ก่อนสุกเด้อพี่น้องเคล็ดลับการทอดก็บ่ยากเด้อพี่น้องแค่เฮาทอดใจเย็นๆไฟอ่อนๆทอดไปเรื่อยๆอย่าทอดใจร้อนเด้อพี่น้องวิธีการทอดปลาส้ม เฮาต้องทอดใจเย็นๆใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะเฮาก็สิได้ปลาส้มทอดแซ่บๆเหลืองๆแบบนี้เลยจ้ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า